สวนทุเรียนลุงปันแม่แก้วสวนทุเรียนกลางนาเชียงรายครับ เรามาติดตามผลกันหลังจากที่ เราได้ใส่ยามดตัวนี้นี่ซองยังเหลืออยู่ตรงนี้อยู่เลย นี่ครับในคลิปก่อนนะครับที่เราเคย มา เอ่อเอายามดนะ คือวันนั้นอะ หลังจากที่ผมเอายามด มาใส่อะครับผม ผมที่เอาผมเอาผสมผสมกับไอ้อะไรนะขนมอะครับขนมปังอะเนาะ นี่ครับ ตอนเย็นมาฝนตก โอ้โหวันนั้นนะจำได้ดีเลย นี่ครับ โอ้ วันนี้ผมก็ลืมเอายามดมาเพิ่ม ยังมีอยู่เลยดูไข่มันดิ โอ้โห อาจจะเป็นไปได้ว่าวันนั้นอ่ะมัน ผมใส่ยาเสร็จแล้วฝนตกมาพอดีนะมันก็เลย ยังยังยังคงมีอยู่นะ เอ๊เดี๋ยวกลับไปเอายามดมาใส่ดีกว่า ดูสิครับ เพียบเลยไม่งั้นนี่ต้นทุเรียนต้นนี้ของเรานี่ โอ้โหอาจจะ นี่แน่เลยทรงเขากำลังมาได้สวยนะ เนี่ย ยอดเขากำลังแตกยอดนะเนี่ย แต่มดมาทำโพรงตรงเนี้ย ตัวร้ายเหมือนกันนะครับ มันทำให้ต้นทุเรียนของเรา เนี่ยดูโอ้โหดูสิ ดูสิ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยรากทุเรียนของเราเนี่ยข้างบนเนี่ยดูสิ มันเล่นมาไข่มาทำโพรงตรงนี้เลยครับ ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับแบบเนี้ย